สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by กันชริยานะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่วันที่ 2 แล้วเมื่อกี้ไปแล้ว 1 วันนะคะ มากันที่วันที่ 2 วันศุกร์ค่ะ มากันที่วันศุกร์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ การงานการเงินด้วยถ้าเห็นอะไรอาจารย์จะเน้นย้ำไปในส่วนนั้นแล้วกันนะคะ1-16 สิงหานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรคะ มันเป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการตัดสินใจ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปนะคะ โอเคไหมโดยเป็นไกด์ไลน์ค่ะในชีวิต คนที่คุณรักรู้สึกอย่างไรนะคะ อาจารย์วางไพ่ให้ก่อนนะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบก่อน คนที่คุณรักรู้สึกอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง คนที่คุณรัก ตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ถ้าจะออกไปไหนก็ใส่แมสหนาๆ ล้างมือให้สะอาดสะอาดนะคะ เราต้องดูแลตัวเราเองก่อนที่มันจะมีอะไรผิดพลาด อย่าระมัด ไม่ใช่อย่าระมัด อย่าเขาเรียกว่า อย่าประมาทกับชีวิตเด็ดขาด ชีวิตเราไม่ ถ้าเราประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสติระมัดระวังตัวทุกอย่าง ถ้าคุณมีสติในการใช้ชีวิตชีวิตคุณจะไปได้ดีประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ โอเคไพ่ของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักไพ่5ใบความรักความรู้สึกการงานการเงิน แล้วก็คนที่คุณรักรู้สึกยังไง และแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตไพ่ใบแรกเป็น4ถ้วยค่ะ4ถ้วย ความรู้สึกว่ามีความวุ่นวายใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความรู้สึกที่มันมาก่อความวุ่นวายใจที่มันยังก่อตัวกันอยู่ในจิตในหัวจิตหัวใจนะคะว้าวุ่นใจเป็นเหตุนั่งเบื่อนั่งเซ็งไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเป็นลักษณะของการที่แบบ มีเรื่องเกิดความไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจในสถานการณ์ของตัวเองในหลายๆอย่างแม้กระทั่งการงานแม้กระทั่งการเงินแม้กระทั่งชีวิตรักโดยรวมๆแล้วรู้สึกอารมณ์ค่อนข้างเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็ง บางครั้งมีโอกาสอะไรหยิบยื่นมาให้คุณคุณก็ไม่เอาอย่าเพิกเฉยต่อโอกาสนะคะไพ่ใบนี้การเพิกเฉยต่อโอกาสที่หยิบยื่นมาให้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเงินหรือความรักถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ก็อย่าเพิกเฉยต่อโอกาสนั้นๆโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆเพราะฉะนั้น เราไม่ได้คว้าโอกาสนั้นไว้แต่การเรียนรู้ ถ้าเราอยากได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเรียนรู้ แล้วเราไม่เอาก็ได้นะคะการเฉยอยู่นิ่งๆแบบนี้มันบางทีมันอาจจะโอกาสนั้นมันอาจจะหลุดลอยไปก็ได้มันเป็นโอกาสที่ดีก็ได้มันดีหรือไม่ดีถ้าเราไม่รู้เราไม่เรียนรู้เราไม่ศึกษาก่อนเราจะรู้ได้ไงว่าโอกาสนั้นดีหรือไม่ดีนะคะนั่งเบื่อหน่าย ไพ่5ใบของคุณ The Death The Tower The Death The World Ace of Pentacles The Magician Two of Wands The Death ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่ผ่านมามันจบลงไปแล้วเหรอ แต่เป็นการจบอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เป็นการจบมันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่พระอาทิตย์ตกทุกวันมันก็จะขึ้นตอนเช้าในทุกๆวัน อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคนเราค่ะ มีไม่ดีก็ต้องมีดี มีดีก็ต้องมีไม่ดีชีวิตนั่นคือชีวิต นั่นคือสัจธรรมของมนุษย์ที่มีอะไรเข้ามาแล้วแต่บางครั้งคนเราเจออะไรที่ถาโถม แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น บางทีมันก็จะมีดีบ้างนะคะ The Death หมายถึงการจบในบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้ว มันเป็นไพ่อดีต การผ่านพ้นไปแล้ว และคุณได้เริ่มเช้าวันใหม่กับ The World The World เป็นไพ่ที่ดี คุณอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับการงาน การเงินหรือชีวิต The World คือการเริ่มต้น ให้เวลาไพ่บอกว่าที่ผ่านมาอะไรที่มันไม่ดีก็แล้วแต่ให้เวลามันเยียวยาทุกอย่าง The World เป็นไพ่ที่ดี มันมองไปในทิศทางที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ต่อไปนี้ชีวิตคุณอาจจะเจอสิ่งดีๆแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะ บางคนอาจจะอยู่ในอาการที่วนเวียนซ้ำๆกับสิ่งเดิมๆ ถามว่าการวนเวียนซ้ำๆกับสิ่งเดิมๆคืออะไร สิ่งที่คุณคิดไง สิ่งที่คุณคิดในใจ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณวนเวียนคิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากจำเจ มันทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้น The World เป็นไพ่ที่ดีอ่ะ มันสามารถที่จะหลุดพ้นวนเวียนเหล่านั้นออกไปได้แล้วเกิดการเริ่มต้นใหม่ได้เช่นเดียวกัน การงานที่ทำก็ทำต่อไป งานนะคะ Ace of Pentacles งานที่คุณถนัดก็จะสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทอง แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่ใจคุณคิดนะคะ The Magician กำลังมาบอกว่าทำไมรู้ไหมคุณเก่งอ่ะ คุณเป็นคนเก่ง อาจจะเป็นนักพูด อาจจะเป็นนักเขียน คนที่ใช้จินตนาการ บางคนจบปริญญาโทเลยนะ บางคนจบมาอย่าง ศึกษาบางอย่าง จบมาอย่างมาได้ดีอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ล่ะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์เนี่ย คุณมีคนเข้ามาเยอะนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีวาจาเขาเรียกวาจาเป็นศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรไปคนก็เชื่อถือ พูดอะไรไปก็เป็นเสน่ห์ ไพ่ใบนี้เป็นเสน่ห์ในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นในเสน่ห์ของคุณเองอ่ะ มันดึงดูดคนเข้าหาเยอะนะคะ คุณสามารถใช้เสน่ห์คุณให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะการติดต่อค้าขาย ไม่ว่าจะทำธุรกิจกับใคร ปากคือสิ่งสำคัญ เขาเรียกปากเป็นเอกเลขเป็นโท เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหน ถ้าคุณรู้จักที่จะใช้มันนะคะ Two of Wands การรอคอยรอคอยอะไรอยู่จ๊ะ คนเก่าคนไกลคนที่จากไปรอคอยการลงทุนลงแรง ลงทุนลงแรงอะไรไปก็อยากได้ผลสำเร็จแต่ ในด้านของความรักการรอคอยก็ยังต้องรอคอยต่อไปด้วยความเจ็บปวดแขวนตัวอยู่บนต้นไม้ คือการรอคอยด้วยความเจ็บปวดรอเราได้อะไรไหมก็ยังไม่ได้ แต่ก็ยังจะรอ ก็มันยังไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ก็เลยรอไปก่อน ถ้ามีอะไรที่ดีกว่านี้มาก็อาจจะไปก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นThe Hangman คือการที่เฝ้ารออะไรก็แล้วแต่รอแล้วสิ่งนั้นอาจจะไม่มา หรือการรู้ทุกอย่าง คุณรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่ามันเป็นจริงแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ คุณรู้แต่คุณก็ยังรอการเฝ้ารอ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง Six of Pentacles Ten of Cups King of Pentacles The Devil Queen of Swords เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าจ๊ะไพ่ Devil กับไพ่10ถ้วย เหมือนคนที่คุณชอบเขามีครอบครัวแล้วมีลูก2คนเลย ประมาณนั้นเขารู้สึกยังไง เขายังผูกจิตผูกใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคบกับคุณ มันเป็นการคบซ้อนหรือคุณแอบคบเขา หรือการที่ต่างคนเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเขามีคนข้างกายแล้ว ในความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ก็ King of Pentacle King ถือเหรียญ รู้สึกได้ถึงอารมณ์ต่างๆ คนที่เงียบ คนที่นิ่ง คนที่เฉย ใช่ว่าจะเจ็บไม่เป็น ทุกข์ไม่เป็น แต่เขาอาจจะไม่พูด อาจจะไม่โวยวาย อาจจะเก็บอารมณ์เก่ง ซ่อนความรู้สึกไว้ภายในเก่งนะคะ แต่เขาผูกจิตผูกใจอยู่กับคุณน่ะ The Devil เป็นการผูกจิตผูกใจ ยังฝันเห็นกัน ยังคิดถึงกัน ยังเป็นสัมภเวสีที่มาคอยหลอกหลอนซึ่งกันและกัน Queen of Swords คนคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมา เขายังหลุดออกจากวงจรเหล่านี้ไม่ได้เหมือนกัน ต่อให้เก่งมาจากไหนก็ตาม คนเรา control ใจ control อะไร control ได้ แต่ control ใจตัวเองนั้นยากยิ่งนะคะ Ace of Swords เป็นการกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำความเจ็บปวดหรือความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ที่เขายังกักขังตัวเอง ยังไม่หลุดจากโลก แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Star Ace of Wands The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีกุม ราศีมังกร ราศีพฤศจิก ราศี กุม หมดแล้วใช่ไหมดินพฤษภกันมังกร คุณบอกว่าคุณพยายามเยียวยา balance จิตใจ balance ตัวคุณเอง โฟกัส วางแผนกับชีวิต ความรักมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เจ็บไหมก็ยังเจ็บอยู่ มันยังเจ็บอยู่ เป็นความรักที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ ความรู้สึกดีๆกับคนนี้ไหมราศีกัน The Hermit บางทีคุณก็พยายามจะนิ่งอยู่ในที่ของคุณอยู่ใน safe zone หาทางออกให้กับตัวเอง จริง ๆ คุณบำบัดตัวเองได้ The Star เป็นคนที่เยียวยาตัวเองยิวตัวเองกับความรู้สึกต่างๆ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ถึงแม้มันจะมากไปบ้าง น้อยไปบ้าง แต่คุณก็จะ เอามันอยู่เขาเรียกเอาอยู่นะคะ ความรักยังคงอยู่การวางแผนอะไรสักอย่าง มีการวางแผนคุณอาจจะได้รับข่าวสาร ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เขาอาจจะส่งข่าวให้คุณเป็นการส่งอ้อมๆก็เป็นได้ เขาคิดยังไงกับคุณ คนคนนี้เวลานิ่งนิ่งสุดใจแต่เวลาร้ายไม่ธรรมดาอย่าให้วีนอย่าให้เหวี่ยงนะคะบอกให้เลย ฮีไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ Six of Cups เขาคิดถึงคุณอ่ะเขาคิดถึงเขาอยากทักมาหรือบางคนบล็อกกันไปแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกความรู้สึกเขามองคุณว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเขาสักเท่าไหร่ก็ได้นะเขารู้สึกถึงการวิ่งตามอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาต้องเจ็บปวด เขาอาจจะรู้สึกแต่เขาไม่พูดแต่การไม่พูดก็ มันก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนคุณก็เองก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขายังคิดถึงเขายังอยู่ตรงนี้เขารู้สึกอะไรกับคุณเขาไม่พูดก็ไม่พูดก็ให้เขาอยู่แบบนี้ต่อไปจ้ะอ่ะคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ The Sun ค่ะ The Sun ว้าวว้าวว้าวคุณมีความสุขนะ The Sun ความสุข Judgment การปลดปล่อยการปลดปล่อยเครียดเรื่องอะไรซะนอนไม่หลับจิตตกเครียดเครียดกับความรักบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยู่ในใจความรักที่มันยัง บางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่อ่ะคุณก็อยากหลุดพ้นเหมือนกันแหละแต่บางอย่างมันยังหลุดไม่ได้ยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์ยังมีความรักอยู่ตรงนี้แต่รู้ว่าความรักนี้มันก็มีอุปสรรคมีปัญหามีขวากหนามเหมือนจะพยายามนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองแล้วเริ่มต้นกับสิ่งที่คุณมี การเริ่มต้นใหม่ Temperance คุณบอกว่าทำใจยอมรับมานานแล้วค่ะ Temperance มันเป็นการทำใจคุณอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้นะหรือการเดินทางไกลหรือระยะทางอาจจะมีผลสำหรับความรักครั้งนี้นะคะ Temperance คุณมีเกณฑ์โยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายแผนกย้ายบ้านไพ่เป็น vice versa ได้ไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะไพ่เป็น vice versa ได้คุณอาจจะคุยกับราศีธนูคุณมีงานอะไรเข้ามาใหม่ๆมีงานที่คุณจะเริ่มต้นคุณเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดมาก มีไอเดียใช้งานที่ต้องใช้ความคิดต้องใช้ไอเดียต้องใช้มันสมอง คุณจะได้งานใหม่ๆหรือการได้ติดต่อประสานงานกับใครสักคนโอเคไหม ไป คนที่คุณรักที่เลิกกันไปแล้วที่เบรกกันไปหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่างคนต่างนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองไม่รู้ว่าสถานะนี้เป็นอะไรกันเนี่ยความสัมพันธ์แบบนี้ จะมีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้จะพูดจะคุยจะเคลียร์หรือจะทักทายกันได้ไหมคะ มีไหมโอกาสนั้น The Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าเขายังเหวี่ยงคนคนนั้นยังอยู่ในวง วังวนวนเวียนมีใครมีโอกาสที่จะทักมา The ห้าดาบแต่ความรู้สึกมันค้านในใจอ่ะ The Moon The Moon ห้าไม่ทนันไง มีความรู้สึกของคนคุณสองคนคุณก็คิดอย่างหนึ่งเขาก็คิดอย่างหนึ่งต่างคนต่างคิดไปในทิศทางคนละทิศคนละทางคุณก็อาจจะคิดว่าเขาไม่สนใจคุณเขาก็อาจจะคิดว่าคุณไม่สนใจเขาเพราะความในใจของคุณไม่ได้บอกอะไรกันเลยไม่ได้ชัดเจนไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวได้แต่คิดต่างคนต่างคิด แล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่ในกับตัวคุณเองมันมีข่าวสารนะอาจารย์มองว่าบางคนจะได้รับข่าวสารสิ่งที่บอกเขาอาจจะโพสโซเชียลคุณอาจจะโพสโซเชียลการส่งข่าวถึงการโดยใช้จิต <laughs> โดยใช้โทรจิต <laughs> ตีความกับตัวเองโพสต์ลอยๆแล้วตีความกันเอาเองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเก่งนะทั้งคู่เนี่ย การเฝ้ารออีกคนนึงก็รอให้ทักอีกคนนึงก็รอคุณก็รอเขาก็รอต่างคนต่างรอก็รออยู่ตรงนี้จ้าสามไม้เท้าคือการรอคนเก่าคนไกลรอคนที่จากไปรอคนทักทายมาทักมาไหมมีใครทักคุณมาหรือยังคะเขามีคนใหม่หรือยัง เขามีคนใหม่หรือยัง เขามีคนใหม่หรือยัง มีน่ะเขามีทั้งคนใหม่คนเก่านั่นแหละเขามีคนในความสัมพันธ์เยอะนะคนคนนี้ ของไม่ขาดช้อยเยอะทีเดียวแต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นไหม The Empress คุณเป็นคนที่มีความพรั่งพร้อมมีความเก่งมีความไม่เหมือนคนอื่นมีความเอาแต่ใจด้วยเขาไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นั่งเฉยๆไม่รับไม่รู้ไม่เดือดไม่ร้อน แต่ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่เดือดไม่ร้อนสิเขามี10 ดาบด้วย คิดแล้วก็เจ็บก็ไม่อยากคิดมั่ง คุณเจ็บหรือเขาเจ็บให้เป็นไวเวอร์ซ่าได้เขาส่องคุณอยู่นะจ๊ะห่างๆอย่างห่วงๆบางคนบล็อกกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ เขามีคนใหม่ไปหรือยังเขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับเขาไหมคุยแซ่คุยใครคุยกับเขาเขาคุยทั้งนั้นแหละคนนี้ เขาเป็น The Fool เป็นอะไรที่รักอิสระชอบแบบรักอิสระไม่โฟกัสซึ่งกันและกันมีความรักมีความต้องการกับใครหลายๆคน รักเยอะไปได้หมดประมาณนั้นเขาก็คุยกับคนอื่นอยากได้คุยกับคุณเหมือนกันมี7 ดาบด้วยการทำอะไรหลังแอบแทงข้างหลังอาจจะไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่พูดอย่างทำอย่างประมาณนั้น อ่ะคุณล่ะมีคนใหม่หรือยังจ๊ะ คุณล่ะมีคนใหม่ไหมเครียดจิตตกนอนไม่หลับทำไมจิตตกอ่ะ Seven of Cups คุณมี choice เยอะนะแต่คุณไม่เอาคุณมี choice เยอะมากๆคนมาจีบเยอะเราอ่ะคนมาจีบเยอะนะสุกลันลาลันลาล่องลอยแต่ใจของคุณมีใจเดียวค่ะ King of Cup ต่อให้ใครเข้ามาเยอะแยะมากมายที่มาจีบคุณนะ คุณมองแล้วคุณก็ไม่เอาหรอกคุณเป็นคนที่คนอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะคนอาจจะมาหยอดมาแย่นะเยอะเชียร์แต่ว่าใจของคุณอยู่กับใครบางคนที่คุณซ่อนเอาไว้ค่ะ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไร เขาอยากหลุดพ้นจ้ะ เขาก็เซ็งเหมือนกันกับความสัมพันธ์แบบนี้เขาโฟกัสกับครอบครัวตัวเขาเอง The World เขานิ่งเฉยหยุดพักเบรก Justice คุณทักเขาเขาก็ทักเขาน้อยใจอ่ะคนคนนี้เป็นคนหัวล้านเลยคะขี้น้อยใจอ่ะรู้สึกถึงความน้อยใจคิดมากคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่หรือด้วยความอีโก้มันค้ำคออยู่อ่ะกลัวทักไปแล้วเธอไม่ตอบกลัวทักไปแล้วฉันเสียฟอร์มเสีย self หน้าตาอย่างฉันระดับอย่างฉันเธอต้องมาทักฉันเธอต้องมาง้อฉันเธอต้องมาดีกับฉันถ้าคุณทักเขาไปเขาก็ทักคุณอ่ะถ้าคุณคุยกับเขาเขาก็คุยกับคุณอ่ะ อ่ะคุณล่ะฝากบอกเขา5 ใบสิคะ Six King of Swords คุณก็มีความใจร้อนคุณโฟกัสกับงานละกำลังเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆจ๊ะคุณกลัว คุณกลัว คุณกลัวความผิดหวังคุณกลัวสิ่งที่เขาทำให้คุณช้ำใจคุณกลัวจะกลับไปอยู่ในวงวัฏวังวนเดิมๆเพราะฉะนั้นคุณเองอยู่นิ่งๆของคุณดีกว่าคุณคิดว่าการที่คุณทำใจได้ระดับหนึ่งแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดๆนั้นน่ะมันก็ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันก็อยู่ในที่ของฉันฉันก็อยู่แบบเนี้ยมันก็ดีอยู่แล้วต่างคนต่างให้ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันหายไปกับสายลมหายไปกับเวลาความรู้สึกเหล่านั้นหายไปจากใจ ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับสุข The Sun สุขจ๋า งานดีเงินดีชีวิตดีๆบางคนเงินดีงานดีเงินดีก็รักอาจจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรเงินดีเอาเงินไว้ก่อน The Sun ความดีทุกอย่างดีแต่ว่าอารมณ์ของคุณไม่นิ่งค่ะอารมณ์เป็น The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีมี9ถ้วยด้วยรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย The Death ในความรู้สึกของคุณ มองว่าสิ่งที่ผ่านไปสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาไปมันไม่ได้อะไรกลับคืนเพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าคุณจะไม่ทุ่มแล้วก็อยู่ในที่ของคุณโฟกัสกับงานกับเงินรักตัวเองมากขึ้นรักตัวกลัวตายมากขึ้นกลัวเข้าไปแล้วกลัวกลับไปทักไปทายกลัวมาคุยกันแล้วเจ็บอีกครั้งเพราะสิ่งที่เขาทำให้เจ็บมันทิ่มอยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดเวลาคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปอ่ะมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็คิดเขาเองก็อาจจะคิดต่างคนต่างคิดไปในทิศทางคนละทิศคนละทางก็ได้ อยู่ได้ในตัวเองสุขลันลาปาร์ตี้ลันลาร่องรอยทำงานโฟกัสกับเงินคุณเป็นคนใจบุญนะคุณเป็นคนใจบุญแต่เป็นคนที่มีความดีก็ดีใจหายอะร้ายอย่าให้แม่ร้ายประมาณอารมณ์ค่อนข้างจะพลิกๆหน่อยนั่งสมาธิก่อนนอนสักนิดนึงนะจ๊ะอะไรกองเก่าก่อนที่มันเคยจบไปแล้วไพ่บอกว่าสิ่งเก้าถ้วยการรักตัวเองมันดีอย่างยิ่ง การรักตัวเองคืออะไรล่ะก็รักตัวเองไม่ทุ่มใจทุ่มกายเอาความอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับใครใครคนหนึ่งที่คุณไม่ได้รู้จักคุณรู้สึกแปลกใจไหมว่าใครคนหนึ่งที่ผ่านมาในชีวิตเรา ในแค่ข้ามคืนข้ามวันข้ามเดือนเขาสามารถทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้น จำไว้ว่าอย่าเอาตัวเองเอาความรักไปทุ่มเทให้กับใคร ดูแลรักษาจิตใจตัวคุณเองและคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะคุณจะไปวาดหวังให้ใครคนหนึ่งที่คุณไม่รู้จักเลยให้เขารักคุณให้เขาดีกับคุณสิ่งที่คุณวาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดหวังนะคะ คนเราถ้ายอมรับเรียนรู้อยู่กับความเป็นจริงคุณจะไม่ทุกข์มากถ้าคุณต้องการและคุณอยากได้อะในความรักที่เราทุ่มเทฉันก็อยากได้กลับคืนมา อย่าไปหวังแบบนั้นเพราะว่าถ้าคุณทุ่มเทแล้วคุณหวังถ้าคุณหวัง คำว่าหวัง มันก็จะผิดหวังมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบไม่มีอะไรที่คุณหวังแล้วมันไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นการรักใครก็แล้วแต่รักอย่างมีสติอย่าทุ่มกายทุ่มใจเป็นบ้าเป็นหลังให้กับใครคนหนึ่งรักตัวให้มากรักเขา50รักตัวเอง50คุณถึงจะใช้ชีวิตไปได้แบบสุขสมบูรณ์นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อาจารย์ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักนะคะอย่าประมาทกับชีวิตเด็ดขาดขอให้คุณขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นวิกฤตเรื่องของชีวิตการงานการเงินแล้วก็ชีวิตรักไปให้ได้จับมือเดินไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ กดไม่ลงอีกแล้ว <laughs> รีโมทอาจารย์มันไม่ลงอ่ะดูสิ กดไม่ได้น่ะ ทำไงดี เดี๋ยวนะ ต้องหาตัวช่วย เป็นอะไรเดี๋ยวนะ มันกดไม่ลงอ่ะอาจารย์วางไม่ได้นะเนี่ย กดเท่าไหร่ก็กดไม่ลงค่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์หาตัวช่วยก่อน เพราะว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มันกดไป 3-4 รอบแล้วมันกดไม่ลง